องค์การอนามัยโลกเคยประกาศในปี สองพันสิบแปด ยืนยันว่าติดเกมเป็นโรคชนิดหนึ่ง แปลว่าที่พ่อแม่บ่นว่าเราติดเกม เวลาเล่นเกมทั้งวัน หมายความว่าเราป่วยอยู่เหรอ มาเข้าใจคำว่าติดเกมกันก่อน มันไม่ได้หมายความว่าเล่นเกมติดต่อกันเป็นเวลานานทุกกรณี มันมีตั้งหลายอย่างที่เราทำติดต่อกันเป็นเวลานาน แล้วก็ไม่เห็นเรียกว่าติดเลย แบบนอน แปด ชั่วโมง เรียกติดนอนไหม ทำงาน แปด ชั่วโมง เรียกติดงานไหม เรียน สิบ ชั่วโมง เรียกติดเรียนไหม ก็ไม่ ถูกไหม ซึ่งการจะวัดว่าติดอะไรสักอย่างไหม มันต้องดูที่ผลต่อสภาพจิตใจอะไรแบบนั้นด้วย เทียบกับการเสพติดแทน อย่างติดสารเสพติดหรือติดพนันอะไรแบบนั้น อย่างติดเกม จริงๆมันวัดอยู่ที่สองอย่างหลักๆ คือ คุณสามารถหยุดเล่นเกมได้ไหม เมื่อต้องการทำอะไรบางอย่าง และคุณรู้สึกว่าถูกอะไรบางอย่าง บังคับว่าให้คุณเล่นเกมหรือเปล่า คนที่เล่นเกมส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีปัญหาเรื่องการติดเกม แค่ enjoy การเล่นเกมเฉยๆ แต่บางทีเราก็จะเห็นข่าวที่พูดถึงเด็กติดเกมทำร้ายพ่อแม่ หรือความรุนแรงที่มาจากเกม หลายๆ สื่อจะชอบหาว่าเกมมันทำให้เด็กก้าวร้าว มันทำให้เด็กติดพนันนู่นนี่นั่น แต่หลายๆ ครั้งคำพูดเหล่านี้ไม่ได้ออกมาจากปากของคนที่เล่นเกมจริงๆ จากมุมมองของคนภายนอก เขาจะไม่มีวันเข้าใจเลย เห็นด้วยกับผมไหม คือผมก็ไม่ใช่หมอนะ แต่ผมมั่นใจในระดับหนึ่งว่า ถึงการเล่นเกมจะเป็นส่วนมากของชีวิตคุณ แต่ถ้ามันไม่มีผลกับกิจกรรมในชีวิตประจำวัน แล้วคุณสามารถหยุดเล่นได้เมื่อต้องการ คุณไม่ติดเกมหรอก แต่ถ้าคุณสงสัยในตัวเอง ก็ลองไปปรึกษาหมอดูได้ ก็คงช่วยได้บ้างแหละ ไม่มากก็น้อย และนั่นก็คือทั้งหมดที่ผมสรุปมาได้ ผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะครับ ผมไปละ